สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างของหวานง่ายๆที่สามารถดับกระหายคลายร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะ ช่วงนี้อากาศเริ่มกลับมาร้อนอีกแล้วนะคะ เพราะว่าฝนเนี่ยไม่ตกแล้วนะ ก็ถ้ากลางวันเราได้รับประทานอะไรที่มันแบบเย็นๆชื่นใจเนี่ย ก็น่าจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมากๆนะคะ วันนี้ก็เลยจะทำเป็นเจลลี่แตงโมที่มีทั้งความหอมความหวานแล้วก็ความอร่อยอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทำง่ายมากๆ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันค่ะสำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีแตงโมเราใช้เป็นแตงโมลูกใหญ่ๆนะคะหนึ่ง เอ่อ ครึ่งลูก มีผงเจลาตินค่ะ สิบห้า กรัม อันนี้เราอยากให้ตัวตัวเจลลี่ของเราเนี่ยมีความแข็งขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็เลยใช้ สิบห้า กรัมเลย หรือว่าประมาณ เอ่อ กะเอาประมาณช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ประมาณนั้น แล้วก็มีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลเนี้ยใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เพื่อนๆเลย มันขึ้นอยู่กับว่าตัวแตงโมของเพื่อนๆเนี่ยมันหวานมากหวานน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็วัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มได้นะคะ เราจะเอาเจลาตินเนี่ยมาแช่น้ำก่อนให้เขาอิ่มๆน้ำนะคะ เวลาเอาไปละลายเนี่ยมันจะได้ง่ายๆนะ ก็ใส่น้ำลงไปกะเอาได้เลยประมาณสองช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ใส่ลงไปในถ้วยเจลาตินของเรานะ ตัวเจลาตินใครไม่ใส่จะใส่เป็นผงวุ้นก็ได้เหมือนกัน แต่แน่นอนว่าสัมผัสของเขาเนี่ยมันจะต่างกันนะ ถ้าเป็นผงวุ้นเขาจะมีความกรอบ มีความแบบว่าแข็งกว่าเจลาติน ถ้าเป็นเจลาตินเนี่ยเขาจะมีความนุ่ม แล้วก็ดึงๆแบบ มีความอ่อนตัวแต่ว่าก็ไม่ได้เละนะคะ อันนี้ก็เลือกใช้เอาตามที่สะดวกนะ แช่น้ำไว้นะคะ ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังแช่เจลาตินเนี่ยเราก็จะไปทำตัวแตงโมของเรากันนะ ในส่วนของตัวแตงโมนะคะ เราก็จะมาคว้านเนื้อด้านในออกนะเพื่อนๆ เพราะว่าในส่วนของเนื้อเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปตีเอาไปปั่นนะคะ ให้เขากลายเป็นน้ำเนาะตอนนี้นะคะเราก็ควานเอาเนื้อแตงโมออกมาหมดแล้วนะคะ เหลืออันนี้เอาไว้ในตัวของ อ่า ถ้วยแตงโมเนี่ยนะคะ เราจะซับน้ำเขาออกหน่อยนะ เพราะว่าเรากลัวว่าถ้าสมมติว่าเราใส่ตัววุ้นลงไปเลยเนี่ย ใส่ตัวเจลลี่ลงไปเลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะแยกชั้นจากกันจากตัวเปลือกได้ง่ายนะ เราก็เลยจะซับให้เขามีความแห้งนิดนึงนะคะ แต่จริงๆใครไม่ได้ซีเรียสว่าเปลือกจะต้องติดกับตัวแตงโมนะอะไรเงี้ย ก็ข้ามไปได้นะ เดี๋ยวเราจะซับเอาน้ำออกนะคะ เราจะใช้ทิชชู่ซับ ในครัวเนี่ยนะคะ ซับเอาน้ำออก ให้เขามีความแห้งนิดนึงอ่ะเพื่อนๆ เพราะว่าแตงโมเนี่ยเขาน้ำเยอะนะ น้ำทั้งนั้นเลย ซับเท่าที่จะซับได้อะนะคะ ไม่ต้องว่าแห้งขนาดแบบโอ้โห แห้งเป็นกระดาษเลยแบบนั้นก็มันก็จะเกินไปหน่อยนะ นี่ก็เอาพอ พอแห้งประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ละ เดี๋ยวเราไปทำตัวน้ำเจลลี่แตงโมกันค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของตัวแตงโมกัน ตัวแตงโมเนี่ยนะ เพื่อนๆจะเอาไปปั่นกับเครื่องก็ได้ เครื่องปั่นอะนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีเครื่องปั่นจะใช้เป็นตะกร้อมือเหมือนเราก็ได้ คือเราอะไม่อยากเอาไปปั่นกับเครื่อง เพราะว่าเครื่องมันใหญ่มันยกลำบากนะคะ ก็เลยจะเอามาปั่นด้วย ตะกร้อมือแทนนะ วิธีก็คือเหมือนปั่นขนมเลย ก็ปั่นให้เขาแบบละเอียดตามที่เราต้องการอะนะคะ แต่ว่าเตือนนิดนึงว่าตัว ถ้าเราใช้ตัวเครื่องตีปั่นเนี่ย มันจะค่อนข้างกระเด็น อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ปั่นจนเขามีความเป็นน้ำแล้วนะ แบบนี้นะคะ เป็นอันว่าใช้ได้ละ จริงๆถ้าใครอยากให้มันละเอียดมากกว่านี้เอาไปปั่นกับเครื่องปั่น แต่ว่าอย่างที่บอกเลยว่าถ้าไม่มีอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ถือว่าใช้ได้ดีเหมือนกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาตัวน้ำแตงโมเนี่ยไปกรองออกค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กรองน้ำแตงโมออกมาได้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมเอาเขาไปตั้งไฟเพื่อใส่เจลาตินกับน้ำตาลกันค่ะ เราจะมาเคี่ยวน้ำแตงโมกับเจลาตินให้ละลายแล้วก็น้ำตาลนะคะ โดยวิธีการของเราเนี่ยก็คือจะตั้งหม้อ ที่มีน้ำแตงโมอยู่นะ แล้วก็ใช้เป็นไฟปานกลางนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นเจลาตินที่เราแช่น้ำเอาไว้ตอนแรกนะคะ เราก็ใส่เขาลงไปในหม้อได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคนให้เจลาตินเนี่ยเขาละลายเข้ากันดีกับน้ำแตงโมนะคะ หลังจากที่เราใส่เจลาตินลงไปนะคะ แล้วเราก็คนจนเขาละลายแบบละลายเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีเจลาตินเป็นก้อนแล้วนะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ น้ำตาลทรายชิมก่อนนะว่าน้ำมะนาวของเรา เออ น้ำแตงโมของเราเนี่ยรสชาติเป็นยังไง แล้วก็ถ้ารสชาติมันหวานแล้วเราก็อาจจะไม่ต้องเติมน้ำตาลทรายก็ได้ แต่ว่าถ้าแตงโมของเรามีรสชาติที่ค่อนข้างอ่อนแล้วก็จืดเนี่ย เติมน้ำตาลทรายได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากได้ความสดชื่น แบบมีความเปรี้ยวๆแซมเข้ามาเนี่ยก็บีบมะนาวลงไปสักซีกสองซีกก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็คนจนเจลาตินน้ำตาล แล้วก็น้ำแตงโมทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วก็ยกเอาน้ำเจลลี่ของเราเนี่ยไปเทใส่ พิมพ์แตงโมของเรากันค่ะ ฟองที่ลอยขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถช้อนฟองออกได้เลยนะ หน้าเจลลี่ของเราเนี่ยจะได้เนียนๆนะคะ พอเราช้อนฟองเรียบร้อยนะคะ เราก็จะพักเขาเอาไว้จนกว่าเขาจะมีความอุ่นตัวลงแล้วเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวนะคะ ระยะเวลาในการแช่ก็แล้วแต่ตู้เย็นด้วยนะ แล้วแต่แต่ละบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็แช่จนกว่าเราจะรู้สึกว่าเขาเซ็ตตัวเรียบร้อย แล้วก็ค่อยเอาออกมาตัดแบ่งเป็นชิ้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทิ้งจนเจลาตินของเราเนี่ยเซ็ตตัวดีเรียบร้อยแล้ว คือเราสามารถเอานิ้ว กินจิ้มจุ่มได้แบบนี้เลยนะคะ ก็คือมันแข็งตัวดีแล้วแหละ แต่ด้วยความเป็นเจลาตินเขาจะมีความดึงดังแบบนี้นะ เขาจะไม่แข็งเหมือนวุ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็สามารถเอาเขามาตัดแบ่งได้เลย เวลาตัดค่อยๆนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเขานิ่มมากอะเพื่อนๆ ก็เลยจะ ค่อนข้างตัดยากนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะตัดให้เขาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ อันนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจลลี่แตงโมของเราในวันนี้นะคะ มันน่ารักมากๆเลยนะ มีลักษณะคล้ายกับแตงโม แต่ว่ามีความเด้งดึงนุ่มลื่นคอมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญมันอร่อยนะคะ กินตอนที่อากาศร้อนๆเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกชื่นใจมากๆเลยด้วยความหวานหอมของแตงโมนะคะ ซึ่งเราก็หวังว่าเมนูนี้จะช่วยทำให้เพื่อนๆคลายร้อนได้เป็นอย่างดีเลย มันทำง่ายมากๆ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอนหนึ่งทุ่มตรงค่ะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากจะติชมแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เราจะได้เอาทุกๆคำติคำแนะนำไปพัฒนานะ สำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ